สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด สุทินขานรับ โทนี่ ล้มเผด็จการ รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย สุทินคลังแสง ขานรับโทนี่ วูดซัม ทักษิณชินวัตร ล้มเผด็จการ ไม่ขอทนปล่อยบริหารประเทศผิด ติดเป็นนิสัย เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม นายสุทินคลังแสง สส.มหาสารคาม และรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ประธานวิปฝ่ายค้าน ให้สัมภาษณ์ในกรณีที่คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี หรือโทนี่ วูดซัม กล่าวถึงภาพความขัดแย้ง ระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล ว่าอย่าเพิ่งกัดกัน แต่ต้องกอดคอกันล้มเผด็จการ ทางพรรคเพื่อไทยจะรับคำแนะนำไปดำเนินการต่ออย่างไรบ้างว่า ก็ยังไม่ได้หารือกัน แต่คิดว่าก็มีความชัดเจนในตัวอยู่แล้ว ทุกคนได้ฟังก็คงต้องเก็บมาคิด อันไหนคือยุทธศาสตร์หลัก และอันไหนคือยุทธศาสตร์รอง ในการทำงานทางการเมือง เรื่องไหนคือเป้าหมายใหญ่ที่เราจะต้องช่วยกันและเดินหน้าไปให้ถึง และเรื่องไหนคือเป้าหมายรอง ดังนั้นเราทุกคนต้องตระหนักรู้การยึดเป้าหมายหลัก ส่วนเป้าหมายรอง หรือรายละเอียดบางเรื่องที่เห็นไม่ตรงกัน ทุกคนก็คิดได้เหมือนกับเล็กๆ ไม่ใหญ่ๆ ทำคิดว่าทุกคนคงเข้าใจชัดเจนกัน ส่วนพรรคก้าวไกลเราก็คงจะได้คุยกัน ซึ่งอีกฝ่ายก็คงคิดได้เหมือนกัน ตนคิดว่าเวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น และเดินหน้าทำงานใหญ่กันต่อโดยเฉพาะเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐบาลที่กำลังจะมาถึงที่ทุกคนคงจะร่วมมือกัน คุณสุทินคลังแสงกล่าวต่ออีกว่า เป้าหมายหลักของพรรคร่วมฝ่ายค้าน คือการสู้กับอำนาจเผด็จการทุกรูปแบบ ทั้งรัฐธรรมนูญที่เผด็จการเขียนขึ้น นโยบายของรัฐบาลที่เป็นเผด็จการ กฎหมายที่เป็นเผด็จการทั้งหลาย ล่าสุดคือการปล่อยให้ประชาชนต่อสู้กับโรคโควิด -19 ต้องควักเงินตัวเองซื้อวัคซีน ถือว่าพลเอกประยุทธ์บริหารประเทศ โดยขัดกับรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจน แทนที่พลเอกประยุทธ์จะมีความละอายและแก้ไขปัญหานี้ไม่ให้เกิดขึ้น กลับออกข้อกำหนดตามพรกฉุกเฉิน เพื่อปิดปากผู้คนไม่ให้วิพากษ์วิจารณ์ต่อเรื่องดังกล่าว เมื่อศาลวินิจฉัยว่ารัฐบาลทำผิดและนายก กระทำขัดต่อกฎหมาย ผมถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ เป็นการบริหารประเทศโดยละเมิดกฎหมายจนเป็นนิสัยดังนั้น ผมในฐานะรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะนำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของคณะทำงานของพรรค และในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านก็จะนำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของพรรคร่วมฝ่ายค้าน เพื่อดำเนินการตามกฎหมายกับพลเอกประยุทธ์ เบื้องต้นคิดว่าจะยื่นฟ้องต่อศาล อาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางซึ่งอาจจะต้องหารือกับฝ่ายกฎหมาย เพื่อยื่นถอดถอนนายกรัฐมนตรี ซึ่งเรื่องนี้จะต้องให้เวลาพลเอกประยุทธ์แสดงความรับผิดชอบต่อความผิดที่เกิดขึ้น นี้ก่อนนายสุทินกล่าว ความคืบหน้าล่าสุดไฮโซลูกนัดโผล่ขอโทษครอบครัวชินวัตรกลางไลฟ์สด เคยขับไล่ ล่วงเกินรุนแรง เมื่อเวลา 20 นาฬิกาของวันที่ 6 สิงหาคม ทักษิณชินวัตรวงเล็บโทนี่วูดซัมและลัคนาปันวิชัยหรือแขกคำผการ่วมจัดรายการแคร์ทอล์ก X Care Clubhouse วงเล็บ EP พิเศษคำเมือง ตอนขันโตกความคิด รวมมิตรไอเดียคำผกาถามอ้ายโทนี่ตอบ ตอนหนึ่งไฮโซลูกนัดหรือธนัทธนากิจอำนวย ทายาท อสังหาริมทรัพย์หมื่นล้านอดีตแนวร่วมกลุ่มการชุมนุมที่เคยขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์กล่าวว่าตนขอกราบขอโทษ นายกทักษิณอย่างเป็นทางการที่ตนเคยล่วงเกินท่านด้วยความก้าวร้าวรุนแรงและขอส่งคำขอโทษนี้ จากใจไปยังยิ่งลักษณ์ชินวัตร และครอบครัวของท่านทั้งพี่โอ๊คพี่เอม พี่อิง น้องไปตนรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ตนทำไว้ต่อท่าน ซึ่งทักษิณกล่าวว่าตนต้องชมสปิริต ความจริงตนสนิทกับพ่อของหลานนะ เป็นเรื่องธรรมดา ความไม่รู้มาก่อนความรู้ เมื่อรู้แล้วก็ทำในสิ่งที่ทำให้ตัวเราและบ้านเมืองดี ขอบคุณมากที่มาขอโทษกัน ความจริงตนเป็นคนสาธารณะ ไม่ติดใจกับคำต่อว่าหรือคำวิพากษ์วิจารณ์ เมื่อถามว่าพรุ่งนี้วงเล็บ7สิงหาคมคนรุ่นใหม่จะออกมาเคลื่อนไหวมีอะไรที่จะแนะนำคนรุ่นใหม่ไหมเพราะ หลายสายก็ยังกังวลว่าการชุมนุมในวันพรุ่งนี้ จะมีความรุนแรงท่านมีอะไรจะแนะนำคนรุ่นใหม่หรือไม่ คุณทักษิณกล่าวว่าก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าไม่เห็นด้วยกับการที่จะไปบุกที่พระบรมมหาราชวังแต่การไม่เห็นด้วยไม่ใช่ว่าขัดขวางการเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่แต่เราต้องมียุทธศาสตร์ ตนเข้าใจว่าจิตลึกๆคนรุ่นใหม่ มองไม่เห็นอนาคตของตนเองกำลังใจร้อนอยากเห็นอนาคตตัวเอง ซึ่งถ้าตนเป็นผู้ใหญ่จะเรียกเด็กๆมานั่งคุยว่าเขาอยากเห็นอะไรในอนาคต วันนี้เหมือนทำกับดักล่อเด็กยั่วยุให้เกิดความรุนแรงโดยไม่ยอมคุยกับเด็กเลย คิดว่าระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่ระบอบที่ดีที่สุดแต่เป็นระบอบที่ดีที่สุด ที่เรามีขณะนี้ รัฐบาลต้องมีความยุติธรรมรัฐบาลต้องปล่อยให้มีการชุมนุมอย่างสันติ และไม่มีความรุนแรง จะประท้วงก็ประท้วงอยู่ในความสันติ อย่าให้มีความรุนแรงและตนเห็นว่าการชุมนุมแบบคาร์ม็อบ นี่เข้าท่า ความคืบหน้าล่าสุดโทนี่หรือทักษิณชินวัตรฝากถึงเพื่อไทยก้าวไกล ถ้ายังมัวแต่กัดกันเผด็จการจะนั่งหัวเราะย้ำภารกิจฝ่ายประชาธิปไตยคือต้องกอดคอกันล้มเผด็จการก่อน ความคืบหน้าล่าสุดจากคุณโทนี่วูดซัม และนางสาวลัคนาปันวิชัยหรือคำผการ่วมกันจัดรายการแคร์ทอล์ก X Care Club House วงเล็บ EP พิเศษคำเมืองตอนขันโตกความคิด รวมมิตรไอเดียคำผกาถามไอโทนี่ตอบ ซึ่ง ช่วงหนึ่งของรายการอดีตนายกรัฐมนตรีตอบคำถามเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล ที่กำลังมีดราม่ากันอยู่ ตนอยากบอกกับคนรุ่นใหม่ว่า Statesman always think about next generation politician always think about next election จงทำตัวเป็นรัฐบุรุษอย่าทำตัวเป็นนักการเมืองมาก ภารกิจของพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลและฝ่ายประชาธิปไตยคือผลักดันให้ฝ่ายประชาธิปไตย ชนะเผด็จการ นี่คือภารกิจเพื่อชาติ แต่ถ้าฝ่ายประชาธิปไตยกัดกันฝ่ายเผด็จการก็นั่งหัวเราะ ทั้งนี้การที่ กลัวว่าคนนั้นจะได้เงินจากคนนี้ อย่างนี้เรียกว่าจิตปรุงแต่ง งบกลางต้องมีการเบิกจ่ายที่มีเอกสารหลักฐาน ฝ่ายประชาธิปไตยต้องช่วยกันตรวจสอบ วันนี้อย่าเพิ่งกัดกันแต่ต้องกอดคอกันล้มเผด็จการเพราะยิ่งเผด็จการ อยู่จะยิ่งเสื่อม ระบบความโปร่งใสมันพังและ จะพาลามไปถึงระบบอื่น